มีเดิมพันไหม น่าจะมีนะข้างผมก็มีแล้วแต่มันน่าจะมี ก็ดูฝ่ายตีโฮงเพื่อนมัน ว่าทีมงานมีหรือเปล่า
นะครับมาถึงเพชรยินดีนะครับมาเจอ ไม้หมูหวานพอดีครับกำลังยืนดูแพรวพราวครับคุมแพรวพราวซ้อมอยู่พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูการฟิตซ้อมของไม้หมูหวานนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่กันนะครับแต่ตอนนี้ไม้หมูหวาน ครับ นี่คือไม้หมูหวานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ครับ วันนี้ครับเน้นหมัดครับเน้นหมัดพิชิตอย่างเดียวครับ อืมครับ จะเจอกับเพื่อนรักนะครับตีโห้งมวยหนุ่มมวยหูหนุ่มบางกะดีครับ ไม้หมูหวานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ติดตามครับ สิบแปดกันยายนนี้ครับเวทีสะเทือนครับ ไม้หมูหวานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับจะเจอกับตีโห้งนะครับ ตีโห้งมวยหูหนุ่มบางกะดีนะครับ ไม่รู้ว่าตีโห้งเริ่มซ้อมหรือยังไม่รู้นะครับแต่ไม้เริ่มซ้อมมาสองวันแล้วนะครับ ให้เวลานะครับเดือนครึ่งนะครับคู่นี้จะมาเจอกันนะครับสิบแปดกันยายนนะครับ ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาลดน้ำหนักนะครับแต่เวลาขึ้นสังเวียนครับคืนกลับสู่สังเวียนนะครับ ถ้าเวทีไม่สะเทือนนะครับ ผมรับประกันเลยครับ เวทีต้องสะเทือนนะครับไม้หมูหวานพีดีอะคาเดมี่ ดูลีลาครับดูลีลาก่อนนะครับ อดีตนักมวยเก่านะครับอดีตนักมวยเก่านะครับผันผันแปรตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ อยู่ๆก็รู้สึกว่าคันนะครับคันขึ้นมาครับ คันขึ้นมานะครับ อยากจะขึ้นสังเวียนสักครั้งหนึ่งครับในรอบสิบสองปีนะครับ ติดตามครับติดตามครับ
มีเดิมพันไหม น่าจะมีนะข้างผมก็มีแล้วแต่มันน่าจะมี ก็ดูฝ่ายตีโฮงเพื่อนมัน ว่าทีมงานมีหรือเปล่า ขอบคุณครับ